น้ำมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยข่อยก็คอยแย่งน้ำหยาน้ำหยังมาข่อยก็คอยหามาโอ้หมานอยู่
ในการอยู่นี่ทั้งปูทั้งปลาทั้งหอย เพราะว่ามันเป็นหยังไงอยู่นี่
อันน่ะโอ้ปลา นั่นเด้
หือ
ปลา
เจ๊โอ้ โอ้ มันมีบนเขาบ่หรือไม่ไง
นี่ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง น้ำมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาบัดลาเด้บัดนี้มา ย่ามเขา สิตั้งท้องแล้ว ก็ดีคือกันล่ะมาย่ามใดก็ได้ เอ้ยเพีย หลายคักห้องนี่ นี่ตัวห้องก็ออกมา ผลเสียงพอยรุ่นกุกกักกุกกักนั่งเฝ้าปลา นี่บ่พอยรุ่น
โอ้ยนี่อยู่มันออกมาท่าน
เอาน้ำไหลอ่ะปลาเลียนอ่ะ โอ้
เอ้า
เอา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  โอ้ขันว่าแตะน้ำไหลปลาหยังล่ะเท่า
ไปเข็ง
ปลาเข็งตี
เนียน
ว้าวตัวพ่องามดิตัวนี่
สวัสดีครับพี่รุ่นครับสารมันหน่อยครับ
เอามันโอ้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 พยรุ่นนี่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 เท่าเท่านี่นี่มาเอาแน่น้ำมันน้ำไหล
เดี๋ยว เอาทางเครื่องขึ้นไปหาลาง
เอา
ทางเครื่องมันติดขึ้นไปพุ่นแล้ว
นี่นี่นี่มันบืนขึ้นมานี่น้ำไหลอ๋อ ข่อยก็ได้คือกัน
สวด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 อยู่นี่หลังหันนี่
หญ้าหกหกซะแล้วบืนขึ้นได้เฉยเนาะ
ไหลมันนี่แหละ
เอาเอาเนี่ยตัวนี่ตื้มกันโอ้
ตัวตัวมึงอ่ะ
มาตัวงามแท้ไปเฉียงแหม่
แมน ตัวใหญ่ดิ มันเป็นปลาลูกเคืองปลาพันธุ์ผสม
แต่จังว่านั่นแหละ
เลยตัวใหญ่
ก็ออกมา ว่าแต่มีน้ำบืนหลดเนาะไปเฉียงนี่
แมน
มันที่บืนขึ้นมานี่แหม่ว่าหันน้ำไหลไหมเถอะ
นี่ละ
ตัวหน่อยๆนึงคือบินบินขึ้นมาไกลค่ะแท้
สวดสวดดังสวดสวดอยู่ดิ โหมันเก่งเนาะปลาแทะแทะแทะไปอยู่ดิ
อืมว้าลงเพียงพ่อนยำยาบคิ้วน้ำเพียเถา
เออเดี๋ยวก็ลงมา
มันที่บืนลงหรือที่บืนขึ้นกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้นั่นไงนั่นดินั่นดิ นั่นดินั่นดิ
พี่น้องตื่นบ่มีถูตื่นปลาเฉียงดิน
เอา
ไหนล่ะเอา
นี่
เอาโอ้ยก็บ่ตัวใหญ่ปานใดตัวละดินแห้งปานว่า
โอ้ย
คักแท้
อาศัยเสียงครู
เฮ้ยคันเฮามาลัดแต่ย่ำขึ้นบ่มันสิได้อยู่ติ
ดีได้ตัว
เอา
ไป
ไปเฮาไปยามตรงบัด
ตามตรง
เฮ้ยขนาดได้พอปิ้งบ่
หาตัว หาตัวแล้ว
โอ้ยก็ได้ปิ้งหนึงพุ่นแล้วเฒ่าไปไปยามตรงต่อบัดนี้เฮา
เพราะว่า ทางนี้โอ้โหคืออยู่เด้น้ำผมมาเต็มหลายเติบอยู่นี่
อืม นั่นละ
มายามมึง
ย่านถ้าเขาล่มอย่างเดียวล่ะข่อยน้ำมาหลายๆ
คือว่าเติบเติบอยู่
มันมันน่าว่าอย่าถล่มเด้อเขาเอ้ย
สูงกับต่ำอยู่น้ำกันก็ดีใช่อยู่ดอก
ค้ำกันไว้นี่อยู่ตี้เนาะ ไปยามปลาน้ำกันจ้ะ พี่น้องไม่ตุกะข้ายางแง่งหาปลาบืนน้ำอัน อันนี้ยกพุ่นพอนี้รุ่นไปว่า ไปแย่ง ฮะ ปลายัง
ปลามันบอดอยู่น้ำนี่เหรอ
อือ
มันถึงร่วมกับตื้มหลอก
ข่อยก็คอยแย่งน้ำหยาน้ำหยังมากข่อยก็คอยหามา มันปลาบืนแหม่น้ำไหลหน่อยๆมันก็บืน ยามลอกเด้อบัดนี้ สิหมานบ่เนาะฝนตกใส่หลอกไว้
อ
โอ้หมานอยู่
ืม ในการอยู่นี่ทั้งปูทั้งปลาทั้งหอย
โอ้ โอ้
กุ้งหอยปูปลา
ปูก็ได้
ขาดแตะกุ้งตัวนี้
โอ้
ปลาก็งามอยู่ดิเห็นว่าก็ได้
โอ้ย ว่าสิได้ต้มผุนตัวเถ่า
หอยว่าเหลียว
เอาเอาขึ้นมาบักหอยก็ได้
ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาก็ได้ตัวงามอยู่
แม่ โอ้ยตัวพ่องามเลยเนาะ
ตุ่มใส่บกกวกบ้า
ว่ามันดีคักยุ่นแล้วเถ่า ปูกับตัวใหญ่แล้วตัวละพยรุ่นพุ่นพุ่นไต่ไปพุ่นแล้ว
เอ้า คันว่าว่าแม่นอัน ปีนี้ปูไหลเด้ ถือว่าสิหลายอยู่ที่บงส่ง
เฮายามบัดใดก็พอปูอยู่เนาะ
เออ
อืม โอ้ยเทิงปูเทิงปลาเข็งเทิงอัน ปลาคอ เทลงพี่น้องเพิ่ง โอ้ยเดี๋ยวพอต้มเลยเด้อตัวบัดนี้ อืมเทิงปูเทิงปลา
นี่ตัว
โอ้ยแต่คักเป็นหยังแล้วเนาะ
พอกับพอดีพอดีเลยครับผม
ใส่บักกอกข่อยว่ามันสุดยอดเท่านั้นแหละ
น้ำเขาสูงหัวตัวไหนวะที ใส่น้ำ
ใส่ไปอีกเท่า
มันพอพอดีพอดีครับบังคับ แต่บางคนก็บางคนก็ใส่ไล่ตั้งบางคนก็ใส่แบบไล่ขวางแต่ว่าวัยรุ่น
เออกระเจ้า ไปตัวเจ้าอันสลาดเฮ็ดไว้
วัยรุ่นที่มักใส่ไล่ตั้งแบบนี้เลยเพื่อนเสียรถ
ลงทุนซื้ออันตะไคร้มาเฮ็ดพี่น้อง เมื่อวานซื้อเพิ่นก็หลายบาทมาคอยเฮ็ดเอา
อันหน้าไง อิสานไง
อ๋อ เอาใส่ไว้บันเถาะ
เมียน
นี่ล่ะใส่ไว้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้แล้วเฮาลงทุนเฮ็ดอัน
พอได้ยาม ยามจำเป็นมาเฮาก็สิได้นั่นตัวเฮายามจำเป็นเฮาพอได้ยามได้ไหม พอได้
เออจำนี่ก็พอได้
ฉุกเฉิน ซ้ำนี่ถือว่าแล้วง่ายอยู่ดิ
อืม แล้วง่ายแล้ว ใส่ไว้เถาะ ดินโบบะโบบะอยู่ในคุกคือตัวใหญ่คักแถวเว้ยไป
โอ้ยสงฝาปิ่นตัวนี้
เอาว่าเป็นหยังดอก
บ่มีเงิน
กินกับว่านั่น น้ำท่อนี่คือแห้งก็เก่าแถววัยรุ่น
ว่า
ฮะ มาแห้งได้เนี่ย ไหลแห้งปะนี่
เบิ่งทางทะเบิ่งทางหนาเป็นไง
ทางหน้าท่อ
ทางหนามันนั่นบ่
ไหลอยู่เด้
ไหลบ่
ไหลเออ ทางหน้าท่อจ้ะ กำลังไหลบุ่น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 ว่าน้ำไหลกว่าเก่าแล้วน้ำไหลอยู่ มาเบิ่งทางนี้ เอา เอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะคือโอโย่แท้
จังว่ามันแม่นหยังแน่อยู่นี่
อันน่ะ พิสูจน์เบิ่งกันน่ะพี่น้อง โอ้มาเทออกปลาอันซิ่วตัวนั้น
กุ้งหอย
เดี๋ยวคุก่อน
ซิ่ว
เอ้ย หมันเดี๋ยวได้ต้มแล้วปลาเท้าก็ได้เอาใส่กันเลยติเท่า
ใส่ต้นไม่สิ
เอามาคู่เดียวเนาะ
อืม
เอาใส่จังไปเรียกเอา
ปล่อยไงบ่เรียกหยัง
แมน เอาเทลงโอ้ปลาซิวกุ้ง
โอ้ปลาโตงามนี่ตัวนี้
ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว
ปลาดุกก็มี
อืมปลาดุกอ่ะ
กุ้งก็มี
ตื้มกันนี่แล้วปลาดุก
ปลาดุกสองตัวอยู่
ปลาดุก
เพื่อปลาไหลกระเบียน นี่
เอาลงปล่อยได้ตัวหน่อยหนึ่ง
จะเรียนก่อนดิ เดี๋ยวละปลามันเห็นไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไป
เพราะว่าเห็นปลาจีบ
ออกกันจากทั้งกี่ถอย
นี่แม่ปลานี่ไหมเดี๋ยว
ปลาหยัง
เห็นว่าตายก็อยู่ปล่อยซึบนี่เลยนี่
อ่า ปลาคือปลาแปลกๆแถบพื้นรุ่นมัน
ตัวงามเนาะ ปลาจีโปเนาะ
มันมาแต่จังได
จังวะ
ว่ามันนั่นปลาซิวชีโพนั่นบ่
บัว ปลายังบุญ
มันสิตายบ่ล่ะเอาไปปล่อยสาผลเปียง
จังวะ
ปลาเอาไปปล่อยสาผลนั้นเป้ามัด ปลาอีหยังบุญนี่น้องพอยังรุ่นเห็นแปลกๆแล้วว่าสิปล่อยมันไว้
หลายตัวอยู่ ไปเอาเนี่ยนี่
โอ้ถือว่าหมานเด้มันนี่ยำตรง
อืมพา น้ำมันก็ลงมา
อันน้ำมัน มันสิลงมาเรื่อยๆเนาะของผู้นั้นขาดผู้นี้ขาดมันนี่ลงมาคุมนี่ล่ะ
เมียนเมียน
เอามัดไว้ดีๆเถอะ
รวมมามันก็มาพอ
มายามอีกคือเก่าละเฮาหมานนี่คือเก่าละ
ปีนี้ไว้รุ่นอวยเขามองไงน้ำมันเปลี่ยนเรียกว่าเขาสิเป็นงามเพิ่นว่า
อันนั้น พอเราบอกไว้วางสั่นเนาะ
เมียน
น้องไปยามอีกอันตรงหนึ่งอยู่พูน บ่ทันแล้วเด้
ใต้ฝาพุ่นละ
แต่ว่ากะหมานแล้วล่ะ หาเตียนหมานตื้มกันอีก
ไอ้
เขา น้ำมีสู่ห้องแล้วเนาะบัดนี้เฮา
เต็มที่มันก็มีรุ่นที่ได้เกี่ยว เต็มหมากเต็มหน่วยอยู่ดอกพี่น้องบ่อนสายกลางตรงห้อง
ก็สิไปเกี่ยวโน่นก็สิมีแน่เจ้าขึ้นไปเบิ่งโน่นไป
โน่นโน่น นะมาท่านสิไปไสเด้
นั่งโน่นก็สิมีอยู่ดอก ตกแห้งปานนี้ ตกโดนปานนี้แหม
ข้างอื่นก็ตกจนว่าท่วมแล้วท่วม
เออตุ๊ตู่ โทรมาถามข่าว อันน้ำท่วมบ่แม่บ่บ่ท่วมดอกลูกซั่นดอก มันเห็นฝนตกคักว่าน้ำสิท่วมทงไห้ทงหน้าเฮา บ่บ่ปีนี้ก็พอดีล่ะน้ำบ่หลายปานใด
นั่นก็ไปอั่น บุรีรัมย์ไปเบิ่งหลานพี่น้อง ไปบุรีรัมย์ เบิ่งหลานอยู่
ทางทางบุรีรัมย์เพิ่นก็อั่นตกอยู่เนาะทางพยัคฆ์ท่วมคักเนาะจะว่าบ่
อยากท่วมคักอยู่
ว่าสิไทยน้ำท่วมไหมพี่น้องเบิ่งอยู่แตะวัน ไปรุ่นยัน
วัยรุ่นบ่กล้าลงแม่พี่น้อง
ยันไฟฟ้าช็อต
ย่านไฟมันช็อตเคยเห็นข่าวแล้วมันมันเป็นตาย้านแม่ลางหม้องก็แต่ว่าท่วมหลายอีหลียอมยอมรับอยู่พยักอยู่ช่วงนี้แม่น
พยัคฆ์เนาะ นะ
หลายพวกไอ้บ่อนบขสคิวรถบ้านบ้านเฮาเอิ้นคิวรถเนาะแล้วกับอัน เส้นทางหลักใหญ่ของในในเมืองเพิ่นนั่นโอ้ท่วมคัก
ท่วมคักอยู่ ไป
ไป
ยามปลาต่อเฮาพุ่นเขียบไม่ให้ตู้กับพ่อวอไปแบกขึ้นอยู่ตัวพี่น้อง สิได้มาตัดหญ้าออกจากอันบะเขียบอยู่ สาพญรุ่นน้ำเต็มแล้ว สานี่หมุนเวียนได้ตลอดจ้ะคันมันแรงกะสูบขึ้นใส่เขา
ห้อยยังหนอ ห้อยยังหนอยังไปขอบสาผม
พ่อตั้งแต่จักแล้ว
เป็นห้อยแปลกๆหนึ่งคือมันห้อยนกปากห่างมันห้อยคนผม
โอ้ยห้อยนกปากห้างอีหยังจึงยัง
โอ้นกปากห่างมันสำคัญอยู่ที่ก็ห่างอยู่ว่านี่
คักยังเนี่ย เออ ไป ท่านได้หอดมองกันตรงเด้อพี่น้องพาพี่น้องเลาะลงมาพี่ละ
เอ้ยมันเป็นไป
เลาะสาใหญ่พี่ละ น้ำก็เต็ม สาแล้ว อันต้นยางหน้าไม่ถูกก็ ว่าท่านได้เกิดเหตุดอกแต่ว่าก็เอามาไว้อยู่นี่จ้ะ ต้นยางหน้าต้นใหญ่ดอก อยู่คู่สา แม่เราบอกเอาบอกมีมาปลูกอยู่ห้องว่าท่านได้ปลูก ต้นนี้ก็ปลูก มันบ่ท่านขึ้นน้ำมูจ้ะนี่ต้นนี้ ไปพยายามปลาบัดนี้พี่น้องพาเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ห้อยลงมาหาตรง มาจิตตะลินหลายแต่พอรุ่นตรงนี่
โอ้ยเป็นอย่างนั้นนี่
แม่นหยังล่ะ
คือเป็นกูหนึ่ง
โอ้ย เบิ้งแน่ล่ะ
เห็นดอก
เฮ้ยข่อยบ่บ่ยามมาไงได้ข่อย
กันบ่มันหอยกันมันเต้ากันบ่มันเต้ากันมัน
บ่สู้ได้ข่อย
อิหยังล่ะ
นี่สู้ย่านย่านเป็นพี่น้องใครแน่มีอัน อัน พอยี่รุ่นพ่อได้อาศัยยาม <laughs> เราเราเรียนนักสูอีหลีหากินนี่ ว่าข่อยย่านปานใดประสบการณ์ของเรา
มันสิอย่างสิ
ฮะ เป็นไดล่ะเท่า
จับมันเป็นนักๆตำรวจ
พี่หยังบ่ เป็นนักนักว่าเต้
เออ
นักสิตะลินให้แม่นักปูนักปลาไปจังซั่น โอ้ปลา นั่นเด้
หืม
ปลา
เกี่ย
เออพญรุ่นก็เลยเนาะ มันก็น่ะยกขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว มันอยู่บ่ได้เดี๋ยวเปิดมันก่อน
โอ้ยกับปลาคักๆแล้วปลาซิว
อีหลายกันแท้
เอ้ยก็หลายหน่อยตัวเนาะเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยละว่าแต่จิตตะลิน
เดี๋ยวเป็นสีโอโยมัน
มาเบิ่งใกล้ๆเด้อบัดนี้พุ่นน่ะ หลายก็ทางวังหันอีกพร้อมพุ่นตัวนี่ปลาซิว เอ้ยสนุกมกปันหยังแล้ว
นี่แต่ว่ากุ้งกงน้ำเด้อติ
กุ้งก็เรียกออกตัวเรียกเอาขันตัวใหญ่เฮาก็เอาไปป่น
โอ้
โชคดีตัวมันจังไหล
หลายดีเถอะ
จังไหลให้เฮาได้ยามพุ่นปาดโอโยอยู่พี่น้อง
ทั้งหมกหอยทั้งปลาละติม
ฮะเอาขึ้นมามาเรียกพี่
หมกหมกลงไปไกลทำไม
งอกัน เอา เทลงมาบัดนี้ไปเรียกเอาก็ได้ตัวเฮา พูดอ่ะโอโยอยู่
โอ้
โอ้
นี่เราเอาบ่ล่ะไม่ไง
มีปลาซิวพุ่น พุ่นพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ ปลาอะไรอะไรอย่างปลาซิวไปเรียกเอาเถอะ
ไปเรียกเอา เอาเดี๋ยวไป
ขึ้นมา ปลาหน่อยปลาใหญ่ปลาซิวทั้งกุ้ง คน โตกับสิพ่อหมกตัวผู้ลังคนเพิ่นตำเด้อันว่าปลาซิวตัวซ้ำเนี่ย เพิ่นน่ะตำดำแล้วก็
หมก
ใส่บะกอกแล้วไปหมกสุกแหม ผู้เพิ่นกินสุกนี่เพิ่นตำแล้วก็ไปหมก ไปหมก
ไปประมาณคือว่า
มักไผมักมัน
ถ้าดิบแล้วบ่ได้กินเที่ยวหรอกบ่ได้
อืม
คิดว่าสิหมกหรอกแต่ว่า ลางเที่ยก็จีนลางเที่ยก็สุกล่ะ
เอาแล้วแต่ผู้มากยังไง ใส่ไว้เถอะ เอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่ตัวนี้เทิงปลาหน่อยปลาใหญ่เทิงบักหอยพร้อม เราจะไปเทเรียกออกดีๆพุ่นละ ล้างออกดีๆปลาใหญ่ก็คัดออกพ่อปลาใหญ่ปลาหน่อยก็คัดออก กุ้งก็เรียกตั้งหาก แล้วเท่าถือเอา เทเรียกออกงามๆบ่รอดแล้วเททับเราไป
ปลานั่นข่อยเลยสิบ่รอดดอกเร็วเบิ่งเอาบ่รอดบ่หยัง
เครื่องคู่ผุนจักมันหยังแน่ <laughs> หมานอยู่พี่น้อง น้ำขึ้นจูอันแป้น เหยียบนั่น
ทางสะพานขึ้น
ทางสะพานขึ้นเถียงหน้าไปรุ่นแล้ว
คือว่าสิหลายเติบอยู่ดอก
ขึ้นหลายแล้ว
แม่นก็ตามหลักอีหลีก็อยู่ประมาณนี้แหละสิพอดี น้ำกันหน้าเฮา
จูอันแป้นข้างไหนกับบ่ดี
แม่นแม่นมัน เอาปีมันมากคักท่วมสะพานท่วมสะพานนี่คิดว่าพี่เด้คิดว่าสิเพียงกัน ไอ้ไอ้แป้นสั้นข้างนอกนี่เด้
ไปต่อไป หากะละมังมาเทเรียก ทั่วบางอย่างเขาก็พ่อได้ตำอยู่ตัวนี้
ก็อยู่อยู่
เออพ่อได้ บักอัน นี่ข่อยก็กำลังเป็นดอก
ทำเพียง
บักบวบก็กำลังเป็นดอก
นี่เด้
ยังบักบวบใหญ่อ่ะ
พูดบวบนี่ไหม
โอ้หน่วยใหญ่แล้วตัวนี้เถ่ามันสิเอาได้บ่บ่
คือจุดตัดจุดตัดอยู่ได้ยินเสียงมันอยู่ไส ปลาปุ่น ปลาอยู่ปลาเข็งน้อย โอ้ ต้องสวดสวดอยู่ไหมหันไหม คือลงไปเร็วแท้ บ้า สวดสวดอยู่ หาเราไม่เห็นเฉย ไปตัวหนึ่งอยู่ ตัวหนึ่งยังดี มาแม่ตัวมาเท่ มาล้างมือเขาเรียกว่าเบิ้ง พอดียินเสียงแห้งๆบัดนี้ไปเข็งหน่อยตัวหนึ่ง
เย่มันดีน่ะ
เออเออ
เทออกเรียกเนาะ
เอาที่เอาที่เอาที่ที่ โอ้ หอยครับ
บักหอยเก็บไปโฮมกันไว้เนาะจะว่าบ่
แมน
ไปโฮมกันไว้
หลายเติบอยู่นี่เดี๋ยวปลาไหลไปปล่อยกัน
ไปโฮมกันไว้บักหอย
ปล่อยลงห้องนี่ละ ไป โอ้หอยปูปลา
นี่สวัสดิ์แนวเนาะฝนตกมานี่
ถือว่าหลายเติบอยู่เด่น
เออ โอ้ย ว่ามัน
แม่นยังนี่
ทำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเด้
โอ้ย แม่งอันนี้ลางคนก็ว่ากินมานะ
แมงหยังพยรุ่น แมงหยังก่อ
นี่ แม่งยังดอกพะเดือน
แมงอีดตัวเท่า
บ่แม่น เนี่ยแม่งอีจังได้สิเป็นตรงสิ บ่เอาโยนลงไปแม่นยังบุเอามาให้ตู้เหลียข้าวกัน
เรียกกัน
ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ผลงานที่ได้พี่น้องปู มีปลามีปู ทางนี้ ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้สมหนสมควรเติบอยู่ ต้มใหญ่ๆพุ่นละ ถือว่าคักอยู่ ทางนี้ก็แม่นหอย นี่หอยเชอรี่จะลาบจะก้อย ใต้นี่ก็เป็นปลาหน่อยนั่นเด็กไม่ตัวปลาเค็งมากของเขา ถือว่าได้สมควรอยู่เรียกว่าได้หลายหมกเติบอยู่ละนี่ เอาเลยก็ขอบคุณด้วยพี่น้องขอบคุณบรรห้องที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้มา ยามปลายามต้อนครับก็ถือว่าได้หลายเติบ สมหนสมควรอยู่พ่อได้อยู่ได้กิน จะได้ก็ฝากกดติดตามอิสานบ้านดงน้อยนี้เด้อครับเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นกันไม่ตู่ครับ สวัสดีครับ
จ้าวัดตาวัดดีจ้า
<laughs>
<laughs> ฝ่าวอะไรกะหลง